แนวทางการตรวจซ่อมโน้ตบุ๊กอาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้แท่นเครื่อง ASUS N750J Revision 2.1 นะครับ อาการเปิดไม่ติดเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ใช้ในการตรวจซ่อมเมนบอร์ดทุกๆรุ่นทุกๆเวอร์ชันนะครับ ไม่ใช่ของ ASUS ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้อาการเสียก็คือเปิดไม่ติด แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเป็น step ไปก็คือ 1 ที่เปิดไม่ติดเนี่ยไฟ standby มีหรือยังถูกไหมครับ ง่ายๆที่เราต้องไล่ไฟสูงมีหรือยัง standby มีหรือยัง เรามักจะเช็คกันแบบนี้ อันนี้ผมเช็ค standby ให้ดูเลยนะครับ ไฟ standby 3โวลต์5โวลต์มีตามปกติก่อนนะครับ อันนี้มีไฟตามปกติแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้า standby 3โวลต์5โวลต์มีตามปกติแล้วในสิ่งแรกที่เราต้องเช็คคืออะไรครับ ตามตำราที่ผมเขียนขึ้นมาครับ standby กับอาการเปิดไม่ติดที่เราต้องไล่ถ้า standby มันมีตามปกตินะ ที่เราต้องไล่ก็คือฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายคือ PWM standby ปกติแล้วครับทำงานตามปกติแล้วมี LDO มีอะไรออกปกติไม่ต้องไปไล่มันละครับ เพราะ standby มันออกแล้วที่เราต้องไปไล่คือไฟสวิตช์มีหรือเปล่า ไฟขา8 BIOS มีหรือเปล่า เซนเซอร์บานพับ LED มีหรือยังใช่ไหมครับ IMIT AC in ขาไฟอื่นๆอีกมากมายนะครับ PWRTN V sus on sus power good ที่เราต้องไล่นะครับ ที่ผมเขียนตำราขึ้นมาให้ก็ไล่ทุกๆชื่อที่มีทั้งหมดนี้ถ้ามีครบยังไงมันก็เปิดติดครับ แต่ว่าที่มันเปิดไม่ติดเพราะอะไร มันมีไม่ครบ มันมีอะไรหายไปสักอย่างนะครับ อย่างบอร์ดเนี้ยเรารู้แล้ว standby มีที่เราต้องไล่คือ เราต้องเปิด board view แล้วคลิกที่ตัว EC เลยครับ มันจะมีตำแหน่งขาขึ้น ขาต่างๆของ EC เนี่ยที่เราต้องเช็คก็คือพวกเซนเซอร์บานพับ เซนเซอร์ที่มาจากแบตที่ชื่อว่า AC in เซนเซอร์ต่างๆ รวมถึงสัญญาณ Reset RSM RT PWR BTN พวกเซนเซอร์ต่างๆ ที่เราต้องไล่นะครับ อ่ะ ก็คลิกจาก board view นะครับ แล้ว detail จะอยู่ด้านขวาก็วัดตามลำดับหรือไม่ตามลำดับก็ได้นะครับ ไล่ตามขาก็ได้ว่าขาอันไหนที่อยู่ในเล่มตำราผม เราค่อยๆเลื่อนดูอันไหนที่มีความคล้ายหรือว่าเหมือนกับในตำราก็วัดเก็บนะครับ อย่างเช่น EC_RST หรือว่า EC reset นะครับ ก็จะต้องมีไฟ 3 โวลต์ อันนี้วัดเก็บก่อน มีปัญหาหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาก็ไล่จุดนี้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็ไปไล่จุดอื่นต่อไปนะครับ ถ้าดูจาก Bitmap หรือว่า Board View EC Reset ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ วัดแรงดันไฟได้ 3.263 โวลต์ ก็ถือว่าปกติครับ มีสัญญาณ Reset มีอะไรตามปกติแล้ว ขาต่อไปที่เราไปไล่นะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนดูนะครับว่ามันตรงกับขาที่ชื่ออะไรนะครับ บวก 3 VAEC ไฟเลี้ยง EC โอ้ มีจุดวัดเยอะเลยครับ เราจะวัดด้านล่างตรงกลางๆนี้ก็ได้ จะมีตำแหน่ง C ตัวใหญ่ๆให้วัด ก็วัดแรงดันตรงตำแหน่งนั้นนะครับ ว่ามันมีแรงดันไฟ 3 โวลต์ที่จ่ายให้กับ EC หรือยังนะครับ พบว่าบวก 3 โวลต์ EC เนี่ยมันมีไฟเรียบร้อยครับ 3 โวลต์แสดงว่าไฟจ่ายเข้าหา EC แล้ว EC ก็ต้องมีไฟไปรอที่สวิตช์มีไฟ LED มีขาเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เราต้องวัดแล้วมีแรงดันไฟนะครับ โอเค หาจุดวัดสำหรับจุดต่อไปนะครับ PM PWR BTN นะครับ วัดแล้วมีแรงดันไฟประมาณ 3.29 โวลต์โดยประมาณนะครับ แสดงว่า PWR BTN นี่มีไฟออกไปแล้วนะครับ EC ทำงานได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับอ่ะไล่ขาต่อไปนะครับ คือขาที่ชื่อว่าบวก 3 โวลต์ sus power good นะครับ ซึ่งก็อยู่ในตำราผมเหมือนกันนะครับ ขานี้ต้องวัดแล้วมีแรงดันไฟประมาณ 3 โวลต์นะครับ โดยประมาณดูจาก bitmap แล้วก็มาวัดนะครับ ที่เราวัดไปแล้วก็คือ PM PWR BTN EC reset มีไฟตามปกตินะครับ ที่เรากำลังจะไล่กันอยู่ก็คือ sus power good นะครับ แต่ใช้คำว่าบวก 3 โวลต์ sus power good นะครับ ดูจาก bitmap ก็ตำแหน่งเยื้องมาทางด้านขวาล่างของ EC นะครับ อยู่บริเวณไดโอดตัวที่ 2 จากซ้ายมาขวานะครับ ตำแหน่งปลายไดโอดนี้วัดแล้วไม่มีแรงดันนะครับ อันนี้คือต้องไล่ไหม ต้องไล่จุดนี้มีความผิดปกติครับ เพราะมันไม่มีไฟก็ต้องไล่ให้มันมีไฟให้ได้ เครื่องถึงจะเปิดติด แต่ว่าปัญหาจะเกิดจากตรงนี้ไหม หรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นไฟหลัง on หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ครับ แต่มันไม่มีไฟครับ จุดที่เราไล่มาถึงจุดนี้ ถ้าไม่มีไฟทำไงครับ ไล่ต่อครับ โดยการคลิกจาก board view แล้วก็คลิกหาความต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันชนกับกลุ่มไหน ชนกับตำแหน่งอุปกรณ์ตัวไหน จะได้ไล่ถูกว่าไฟมันต้องมาจากจุดนี้ แล้วทำไมมันไม่มีมาแบบนี้นะครับอ่ะไม่มีจุดให้วัดด้านนู้นนะครับ ไม่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปถึงไหนก็มาคลิกอีกด้านของ R นะครับ มันเป็นจุดเดียวที่เชื่อมโยงไปถึง ก็คลิกอีกด้านดูซิว่ามันมีไฟไหมนะครับ ด้านบนของ R เนี่ยรู้อยู่แล้วไม่มีไฟนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยมีหรือเปล่าคือฝั่งนี้นะครับ และความเชื่อมโยงอีกด้านของ R เนี่ยมีชื่อว่าบวก 3 โวลต์ SUS นะครับ ดูซิว่ามันมาจากไหน มันเป็นไฟหลัง on หรือเปล่านะครับ เป็นไฟที่ต่ออยู่กับ R pull up นั่นเอง ซึ่งปล่อยไฟมาที่ประมาณ 3.3 โวลต์มารออยู่ที่ R ตำแหน่งนี้ ซึ่งไม่มีแรงดันไฟนะครับ พบว่าหาความเชื่อมโยงของบวก 3 โวลต์ SUS เนี่ย มันมาเชื่อมต่อกับจุดที่เป็นหมุดหรือ pad นะครับ เราเรียกว่า PSL นะครับ คลิกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ มาอยู่ใกล้ๆ PQ 9111 ซึ่งตำแหน่งนี้ก็คือแพ็กเกจโยนไฟครับ อันนี้ครับก็คือเป็น IC นะครับ ที่คุมการโยนไฟชุดที่ 2 เอาง่ายๆนะครับ มันจะมีจุด checkpoint ให้นะครับ วัดฝั่งนู้นเป็นฝั่งเข้า วัดอีกฝั่งก็เป็นฝั่งออก ดูซิว่ามันโยนไฟหรือยัง ถ้าวัดฝั่งนู้นก็มีไฟ ฝั่งนี้ก็มีไฟแปลว่าโยนไฟแล้วนะครับ ฝั่งนี้มีไฟ ฝั่งนี้ไม่มีไฟ ก็แปลว่าจุดนี้ยังไม่โยนไฟนะครับ แสดงว่าคำสั่งโยนไฟชุดนี้รออะไร รอ EC ครับ รอ EC เพื่อสั่งเปิดเพื่อให้โยนไฟแสดงว่า ชุดนี้ยังไม่มาจนกว่าจะมีการกด on ครับ อันนี้เป็นไฟหลัง on แน่นอน เพราะฉะนั้นที่เราไล่มามันไม่มีสังเกตนะครับ บวก 3 โวลต์ SUS power good ไม่เป็นไรครับ แสดงว่าเป็นไฟหลัง on ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ ส่วนคำสั่ง enable นะครับคำสั่งที่มาเปิดการโยนไฟชุดนี้ เราก็คลิกดูนะครับ อันไหนที่เขียนว่า 3 โวลต์ SUS on 1 on 2 อย่างเงี้ยครับ มีคำว่า on อยู่แสดงว่าเป็นขา enable หรือขาเปิดการทำงานนะครับ พอคลิกมาฝั่งนี้จะชื่อว่าขา VSUS on นะครับ ซึ่งก็เชื่อมต่อกับ EC ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่ามันมีไฟฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ คือ VSUS on สังเกตนะครับคำสั่ง enable ที่เปิดไฟ on 2 step 2นั่นแหละครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ อันนี้คือไล่มาจากตรงตำแหน่งชุดโยนไฟนู้นนะครับ เป็นคำสั่ง enable หรือว่าคำสั่งเปิดการโยนไฟนั่นเอง ซึ่งวัดแล้วไม่มีไฟครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ต้องกังวลกับการไล่จุดนี้นะครับ ไปไล่ขาอื่นของ EC ต่อดีกว่า อันนี้มันเป็นขาที่มาหลัง on ครับ ยังไม่ต้องสนใจมัน เดี๋ยวไปไล่ขาอื่นต่อครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาเอา พยายามไล่ตาม step หรือตามตำราที่ผมเขียนเอาไว้ให้นะครับอ่ะวัดแล้วตรงนี้ไม่มีไฟแล้วก็ไปไล่วัดจุดอื่นต่อนะครับ จุดอื่นที่เราจะไล่ต่อไปพยายามค่อยๆเลื่อนดูนะครับ ก็จะมีขาพวกเซ็นเซอร์บานพับที่ยังไม่ได้วัดนะครับ ค่อยๆเลื่อนดู ตอนนี้เดี๋ยวไปวัดขาที่ชื่อว่า PM_RSMRST ดูก่อนนะครับ เป็นสัญญาณรีเซ็ตออกจาก EC เพื่อไปรีเซ็ต PCH นะครับ ตรงตำแหน่งที่วัดก็คือด้านขวาบนตรงนี้นะครับจำจุดวัดของ bitmap เอาไว้แล้วก็มาวัดจากของจริงนะครับ พบว่าไม่มีแรงดันไฟครับ สัญญาณรีเซ็ตที่ออกจาก EC นะครับ EC เสียหรือเปล่าแบบนี้ไม่แน่ใจครับ เท่าที่ดูไม่น่าเสียเพราะ PWR VTN มันยังจ่ายออกไปไฟสวิตช์ก็ยังมี EC reset ก็มีขาต่างๆ มีครบนะครับ ไปไล่ขาต่อไปก่อนนะครับ ขา LED อ่ะตำแหน่งนี้นะครับเซ็นเซอร์บานพับวัดก่อนก็ถ้ามีไฟ 3 โวลต์แสดงว่าเซ็นเซอร์บานพับเราปกตินะครับ ค่อยๆวัดอ่ะดูจาก bitmap แล้วก็วัดตรงตำแหน่งหมุดตรงนี้นะครับ ค่อยๆจิ้มลงไป พบว่ามีไฟประมาณ 3.28 โวลต์โอเค นี่เซ็นเซอร์บานพับมีตามปกติแล้ว เครื่องก็เปิดติดแน่นอนครับ แต่ถ้าเซ็นเซอร์บานพับเสียในเครื่องจะเปิดไม่ติดเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ละเลยไม่ได้ที่เราจะต้องวัดนะครับ ขาต่อไปที่เราต้องวัดก็คือ power switch หรือว่า switch power on นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้มันเป็นจุด checkpoint ที่สำคัญว่า EC ทำงานหรือเปล่าเสียหรือเปล่าแบบนี้นะครับ มันต้องมีไฟ 3 โวลต์ไปรอที่สวิตช์นะครับพูดง่ายๆถ้ามีแรงดัน 3 โวลต์โอเค จุดนี้ผ่านครับ เดี๋ยวก็ไปไล่จุดต่อไปนะครับ เพราะว่ามีไฟประมาณ 3.26 โวลต์โดยประมาณไฟสวิตช์มีนะครับ เอ้าไล่จุดต่อไปครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับLED เซนเซอร์บานพับก็ไล่แล้วขาต่อไป AC in OC นะครับ เป็นเซนเซอร์ที่มาจากชุดชาร์จแบตนะครับ AC in OC ส่วนใหญ่จะวัดได้ Active Low นะครับสำหรับ ASUS นะครับ ถ้าวัดได้0โวลต์ถือว่าปกตินะครับตำแหน่ง R pull up วัดได้3โวลต์ก็คือปกติ ตัวนี้จะวัดได้0โวลต์ครับ ถือว่าปกติเดี๋ยวไปไล่ขาอื่นๆต่อไปนะครับ ขาต่อไปที่เราจะต้องไล่นะครับ จะเป็นขาคำสั่งของชุดโยนไฟชุดที่ 2 นะครับ เพราะมันชื่อ PS on สังเกตนะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกับชุดโยนไฟที่เป็น IC package นะครับ ถ้ามันมีแสดงว่ามันมีการโยนไฟชุดนั้นแล้ว แต่ว่าด้านขวาเนี่ยเมื่อกี้วัดให้ดูแล้วนะ มันมีการโยนไฟ 3 โวลต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำสั่ง enable หรือว่าคำสั่ง on ที่มาสั่งงานชุดนี้ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมวัดฝั่งออกมี อันนี้คำสั่ง on นะครับ มีแล้วนะครับ 3 โวลต์ แสดงว่ามีการโยนไฟไปแล้ว แล้วก็มีการสั่งงานมาตามปกติ แสดงว่า EC ไม่น่าเสียนะครับ เพราะ EC control ในการโยนไฟได้นะครับ แต่ชุดนี้มันไม่โยนเฉยๆเพราะมันมีปัญหาเพราะมันยังเปิดไม่ติดไง แล้วมันมีขาที่มีปัญหาอยู่ที่เราวัดเจอแล้ว แล้วเราเก็บไว้ก่อนนะยังไม่ไล่จำได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปไล่ขาอื่นเพิ่มก่อนนะครับ ขานี้น่าสนใจชื่อว่า EC Volt Standby นะครับ เป็นตัวย่อ ดูซิว่าขานี้มีไฟ 3 โวลต์หรือเปล่า ถ้าไม่มีค่อยมาไล่ลึกตรงจุดนี้อีกทีนะครับ วัดแรงดันก่อนว่ามีไฟ 3 โวลต์จากจุด checkpoint ของ bitmap ตัวนี้มีไฟหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีไฟตามปกตินะครับอ้าวทีนี้เราก็ไปไล่จุดอื่นต่อไปนะครับ ดูจาก bitmap แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ดูซิว่าเช็คไปหมดหรือยังนะครับ พยายาม list ดูอ่ะบวก 3 VAEC วัดไปแล้วครับ ตัวนี้มีไฟตามปกติอ้าวมีขาไหนที่ยังไม่ได้วัดบ้างนะครับอ่ะไม่มีครับ เราก็ต้องกลับมาเช็คจุดเดิมจำได้ใช่ไหมครับ ที่ไฟไม่ออกคือสัญญาณ reset ครับ PM RSM RST จุดนี้ไม่มีนะครับ เราจะต้องมีการสืบจากตรงนี้ว่าทำไมตรงนี้ไม่มี มันทำให้เครื่อง on ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณ reset ที่ออกไปจาก EC ต้องมีครับ เพราะฉะนั้นที่เราเช็คอยู่เนี่ยคือตรงนี้ครับ PM RSM RST ตามตำราของผมนะครับจำได้ใช่ไหมครับที่บอกว่าวัดครบหมดมัน on ได้แน่ครับ ตอนนี้ที่มัน on ไม่ได้เปิดไม่ติดเพราะมันไม่ครบสักอย่างนี่แหละ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ PM R M R T ไม่มีไฟนะครับ ดูจุดเชื่อมโยงจาก bitmap ดูสิว่ามันเชื่อมโยงไปไหนนะครับ พบว่ามันมาจากจุดนี้เชื่อมโยงกับตำแหน่ง R ตัวนี้อีกฟากนะครับ เราคลิกแล้วก็ดูว่ามันไปเชื่อมโยงตรงไหนบ้างนะครับ พบว่ามันก็ไปเข้า PCH นั่นแหละ แต่ว่าความเชื่อมโยงคือมาผ่าน R ตัวนี้ แล้วก็มาผ่าน R อีกตัวด้านบนนะครับ พอคลิกอีกฝั่งก็มาเชื่อมกับ R 2718เห็นไหมครับ มันก็จะมาเชื่อมฝั่งนี้ เราก็ไล่ดูความเชื่อมโยงนะครับ ว่าตำแหน่ง R 2718เนี่ยมีไฟ3โวลต์มารอไหม หรืออุปกรณ์ชุดนี้ มีอยู่จริงในบอร์ดไหมแบบนี้นะครับ ใน bitmap อาจจะมีแต่ของจริงอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ บนบอร์ดอาจจะต้องไล่วัดดูตำแหน่ง R2718 ด้านขวานะครับ ตำแหน่ง R2718 ไม่มีอยู่จริงในบอร์ดครับ แต่ว่าวัดด้านขวาเนี่ยมีแรงดันไฟที่ 3.3 โวลต์ มีไฟด้านซ้ายไม่มีไฟนะครับ จุดเชื่อมโยงที่เชื่อมต่อกับ R อีกตัวเป็น R ตัวเล็กๆ ซึ่งในบอร์ดก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไฟชุดนี้จะไม่มีนะครับ แต่ว่าเราจะทำการ bypass หรือว่าเติม R หรือเสริม R pull up เข้าไปตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อให้ไฟ 3 โวลต์เนี่ยมันจ่ายเข้าไปในระบบแทนขาที่ชื่อว่า RSM RST นะครับ ผมเปิด Sample Book นะครับ เป็นหนังสือที่รวบรวม R แต่ละค่าเอาไว้มีทั้งหมดเลยครับ ราคาไม่แพง หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เราก็เลือก R ที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างผมเลือก R ประมาณสัก2กิโลโอห์มก่อนละกัน โดยประมาณนะครับ ก็มานั่งเลือก R ได้จะเอาช่วงไหนไซส์ขนาดเท่าไหร่แบบนี้นะครับ ผมเลือกตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เลือกประมาณ 2 กิโลโอห์มเผื่อไว้แล้วกัน ลองต่อตรงนี้เพื่อให้ไฟมันข้าม R มา แล้วก็ให้ R ตัวนี้กลายเป็น R pull up นะครับ แล้วก็มันจะได้ต่อ R อีกตัวหนึ่ง ลักษณะผมจะต่อ R อีกตัวเพื่อต่อตรงนะ เพื่อให้ไฟนะมันวิ่งเข้ามาผ่านจุด checkpoint ที่เป็นขาที่ชื่อว่า RSM RST ให้มีไฟ แล้ว EC รับรู้ว่ามีไฟตรงนี้แล้วก็จะ power on ได้แบบนี้นะครับ ต้องให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าวิธีของผมที่จะทำต่อไปนี้ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับ เพียงแต่ว่าผมศึกษาจากวงจรแล้วเนี่ย การ bypass หรือการทำ R pull up นี้สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นหลักการที่ผมทำตามความเข้าใจแค่นั้นนะครับ ไม่มีถูกผิด ดูที่ผลลัพธ์แล้วกันนะครับ บางท่านก็มองว่าการ bypass ในลักษณะนี้จะทำให้วงจรทำงานผิดพลาด ผมก็บอกแล้วอยู่ที่ผลลัพธ์และการ test เครื่องนะครับ เช่น ถ้าเปิดติดแล้วมีภาพก็ test ทุกอย่างนะครับ คีย์บอร์ด การชาร์จแบตอะไรทุกอย่าง test ให้หมด ถ้าทุกอย่างมัน run ผ่านถือว่าเป็น process ที่ใช้ได้นะครับ ง่ายๆครับ อันนี้ผมทำการ bypass I ตัวที่ไม่มีในบอร์ดนะครับทำการ bypass โดยการโยงเส้นลวดพาดไปเลย อีกตัวใส่เป็น R pull up ขนาด 2K เข้าไปแทนนะครับ ไฟ 3 โวลต์ก็จะวนผ่าน R ตัวนี้ มาผ่านจุดที่เรา bypass เอาไว้มาเข้า R ด้านล่าง แล้วก็กลายมาเป็นสัญญาณที่ชื่อว่า RSM RST ถ้า EC Active High หรือ EC ใช้งานได้ตามปกติ ไฟ 3 โวลต์นี้ก็จะออกไปแล้วก็ไปบอก PCH ว่า EC โอเคแล้ว แล้วก็ยิงสัญญาณ Reset มาหา PCH แล้วแบบนี้นะครับ Process ต่อไปก็จะทำงานได้ตามปกติ อันนี้ผมวัดแรงดันไฟที่ bypass มาแล้วนะครับ ได้ 3.3 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเปิดเครื่องดูว่า มันติดหรือเปล่า ในกรณีนี้ผมไม่ได้ใส่ถ่าน RDC เอาไว้นะครับ เครื่องจะมีการ on เองถ้าทำงานได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง on เองกินกระแส 1 แอมป์กว่า ผมต้องรีบดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว CPU พังครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ sink ใส่พัดลมระบายความร้อนเอาไว้ เพราะว่าทำการตรวจสอบอาการเปิดไม่ติดอยู่ก่อนนะครับ ก็ถ้ามันเปิดติดมาก็รีบดึงปลั๊กออก เดี๋ยวเอาไปประกอบกับ sink ระบายความร้อนแล้วก็ test ดูว่า USB tester เนี่ยดังหรือเปล่านะครับ โอเคครับ USB tester ดังเป็นที่เรียบร้อย จุดนี้คือจุดที่เราทำการ bypass R pull up ใส่เข้าไปนะครับ ตรงตำแหน่งบริเวณนี้ ตอนนี้ผมเอามาประกอบกับตัวจอนะครับ ดูการกินกระแส พบว่าเครื่องเปิดติดมีภาพมีการกินกระแสตามปกตินะครับ เครื่องมีภาพแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ เดี๋ยวจะ test ส่วนอื่นๆ แบบละเอียดต่อไปว่ายังใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ